สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราพามาโกดังเสี่ยคริสดินด่วน โอ้ ห่างหายไปนานอะ เดือน 2 เดือนแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ไม่มีอะไรถ่ายครับ จะว่าจะไปถ่ายรถดำก็ไม่รู้เขาไอ้นี่อยู่ไหนนะ อันนี้ธุรกิจเสี่ยสุน ทุนเยอะ ไม่รู้ขายได้สักต้นไหมนี่ ลวกบานคล้ายหรือนี่ ธุรกิจไม้ล้อม โอ้ วันนี้นี่รถเสี่ยคริสหายนะ 12 ล้อ น่าจะไปเอาไปขนอะไรละ ตอนเช้าเห็นอยู่นะ ออกไปแล้ว 12 ล้อนี่ไม่เคยหยุดครับ มีงานตลอดเลย ทุกวันนี้รถแมคโครนี่ปล่อยให้น้องบริหารเลยครับ ไม่ต้องไปดูหรอก โอ้ ต้นนี้สวยเลย เปลี่ยนทรงงี้นะ โอ้ คันนี้นี่จำสภาพเดิมไม่ได้เลย JCM เนอะ แค่เปลี่ยนหัวก็สวยขึ้นเยอะ นั่นแมคโครที่มาคันเนี่ย แมคโครที่มาคันตัวไหน คุมาสู ฮะ บิวใหม่ บิวใหม่ โอ้ สู้ไม่แก่นี้ไม่ได้หรอก คันนี้นี่ค้ำคูณมาก อยู่ทนอยู่นาน <laughs> นั่นแหละ คันนี้นี่ต่อจากปุ๊กลุกเลยนะเลย ไม่กลับมาก็ล้างเลย เถ้าแก่มาจะได้เห็น <laughs> ว่าลูกน้องขยัน <laughs> เหาะอารัมวิล โอ้ แรงเลย หน่วย โอ้ ช่างสิงห์เมื่อไรจะได้มาทำสีเนาะ ช่างสิงห์ ใส่เสี่ยสุนจนเป็นโครงการเลย เป๊ะอยู่ช่างสิงห์ สีเหมือนกันอยู่ สีเขียว เรารถดำไม่รู้หายไปไหนหมดนะ เห็นจอดเข้าโกดังสามคัน พรุ่งนี้มีงานไหมพรุ่งนี้ แถวไหน เมียนแถวนี้ครับเต้ แถวนี้แหละ น่าจะโคกใหญ่นี่แหละ ได้วิ่งเรื่อยนะโคกใหญ่อะ
โคกใหญ่ก็นู้นข้างอยู่นู้น ฮัลโหล ว่าจะไป ยังไม่หายไข้เหรอ
มีใครสนใจไม้ล้อมนะครับ ทักมาเลย ถ้าเฟซบุ๊กก็เสียศูนย์ทุนเยอะฮะ YouTube ก็ดั้มซิ่งดินระเบิดนะฮะ ธุรกิจใหม่ บางต้นนี่ขุดมือนะ จ้างคนขุด